สวัสดีครับมื้อนี้นะครับท่านผู้ชมครับน้องๆเพิ่นนะครับน้องๆเขามาเยี่ยมมายามตักมาตาหนองบัวลำภูเนี่ยสกลนครเนี่ยครับทางขอนแก่นเนี่ยครับ มาเรียนอยู่มหาวิทยาลัยมหาสารคามน้องๆเนาะ แล้วก็เรียนคณะการเมืองมาสั่น เขาว่าครับ น้องๆเขาว่ารู้จักผมเบิ่งในช่อง YouTube เป็น FC ผมเหมือนละมั้ง <laughs> ครับ
เป็น FC ค่ะ
ก็เลยมาเยี่ยมมายามซื้อตำปลามาฝากอีกแล้วก็เลยเดี๋ยวถ่ายไป เป็น ให้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิ่งกันเนาะครับ น้อง เอาเลยเอาเลยตามสบายเด้อน้องเด้อน้ำกินนี่ในกระติกก็ละ
ครับ
ถ้ากันเฮ็ดกิน ไอ้ก็ตกใจมันนึกว่าเด็กน้อยเฮ้อนึกว่าเด็กน้อยมาจังได๋ว่า อันว่าเด็กน้อยบางหันก็ไปแล้วสนอกนึกว่า เขามาอีก <laughs> นี่ว่าเด็กน้อยคนเก่ามาอีกสนอกเขาเพิ่งไปยังได้เลยนี่ ครับ
ที่ไม่เหยียบมาอยาก
มาเยี่ยมมายามกันครับผม แต่มีน้ำโคกน้ำหยังมาฝากโอ้ยขอบคุณขอบใจน้องๆเขาหลายๆครับมื้อนี้ หลายๆเด้อ มาเยี่ยมมายามอ้ายบรรยากาศทงไฮ่ทงนาครับ บ้านผมคือเก่านั่นล่ะ เขาเชียวขจีแล้ว
ลงเลยปะ
นะครับเด้อให้น้องเอ้ยครับผม
เอาเลยมากินน้ำกันเด้อ
<laughs> ครับเอาน้องเอา ได้สินั่งน้ำบาดนี่ ครับเอา
อืม
เอา
ต้องอย่าง
อีหยัง
ไอ้ไม่ต้อง แต่ว่าง่ายไม่ต้องง่าย ครับ เดี๋ยว
อย่าง โอ้
โอ้ย ตำป้าซื้อร้านอะไรเหรอน้อง
ว่าโรงเรียน
ยวน
โรงเรียนหลังนี้
โอ้ในบ้านอ้ายเหรอในหมู่บ้านอ้ายแม่นอยู่
อืม
แม่นอยู่
เออ
กินได้กินได้
เอาลงรถปสหรือเปล่าเอาลงรถปส
ตามสบายเลยถ่ายรวด นี่เนี่ยผู้ใดมาอ้ายถ่ายหมด
อืม
ถ่ายเลย
จากกอด่างน้ำหนา
ครับผม
ครับเอาเลยเอาเลย ถ่ายรวดละ
เออกินข้าว
น้องเขากับเบิ่งช่องผมครับ
ถ้าอยากกินน้ำไม่ก็หยิบเอาได้ด้วยกันน้ำที่นี่ ครับ
ไอ้แซ่บแน่บ้านไอ้ บ้านแต่บางร้านได้แซ่บวะ เนี่ย
ร้านอ้ายนี่บ้านอ้ายมีร้านเดียวร้านนี้อ้ายก็ไปซื้อนี่จะประจำอยู่ ก็ว่าอ้ายบ่ได้กินหลายมื้อแล้ว มีแต่น้องๆเขาว่ามาเล่นนำ MC มาอ้ายก็แนะนำเขาไปซื้อร้านนี้แหล้ว แต่เวลาอีกร้านหนึงมันไกล ทางบ้านยุ่ง
สิมาอีกอยู่มาอีกหลายคนด้วยบัดนี้
บ่ อืม
เดี๋ยวหามือมากัน
อืม
หมู่หลายเขาจะคนปะ สิบบ่
11คน
ปิดถนนกินข้าวเลย
อืม
สวัสดีค่ะ
อืม
ไลฟ์สด ไลฟ์สดในไอจี
ว่าคำสามจะต้องเวททุกกลุ่ม
โอ้ย โอ้ย เผ็ดลงคอ บ่ไหว
แซ่บบ่อ้าย
ไอ้มันเฮี้ยนเหมือนกันฮะ
แซ่บบ่ อืม
ก็แซ่บเว้ย
อืม
อืม
สิว่าไอ้คอนเทนต์ได้บัดนี้
อืม
อยากกินข้าวแล้วสิว่าไอ้คอนเทนต์
คอนเทนต์หยังล่ะ
เช่น
เคยเห็นบ่เขาอยากเต้นอันเดอร์อันเดอร์บ่
นี่ อ๋อดิ
อ่าเออเดี๋ยวถ่ายให้อ้าย
จำได้เลยเดี๋ยวว่า
อืม
ไอ้มันติ๊กต็อกเออเออ
ฮะ
ลงคลิปมื้อนี้
ตัดแล้ว
ก็ลงมือนี่ก็ลงไทยธรรมดาก็ไทยมือนี้ลงมือนี้เลย
อ่าครับ
เบิ่งดีแต่บางเที่ยก็บ่ตรงมือก็มีแต่ว่า
หาได้
แต่มันต่อคิวกัน
แม่นอยู่ดอก
อืม
คุณดัง
ต่อคิวกันหลาย
หลาย
อืม
บ่ายสามครึ่ง น้ำนี่แหละ ชัวร์ไหมดู ป้อม หนังยังมาตอบแล้วอยู่วะ
อ้ายเบื่อตำบักหุ่งไปนี่
เออ
บ่ว่าเห็นกินดู๋เห็นกินซุคลิปอ้ายก็เลยถามว่าอ้ายเบื่อบ่ว่าบักตำบักหุ่งซั้นดอก
อืมเขาซื้อมาเนาะ <laughs> อ้ายก็ถามว่าเบื่อบ่ก็เบื่ออยู่นั่นล่ะ
เดี๋ยวบัดรุ่นหาแนวมาให้อันใหม่มาให้สู่กิน
อืม
ไปจุป่ะ
อืม
จุ่มเนี่ยเอาอาหารอีสานนี่เนาะ
อืม ซื้อเนี่ยมาลวกกินธรรมดาก็ได้ดอก
ครับ
อย่างว่า ไอ้บ่อยากกินดิบ กินดิบแล้วมันเศร้าเลยไปกินนั่น ก้อยลาบ
ไม่เห็นกินอันนี้เลยเนี่ย
ได้ เต่าก็มีเนาะ เต่าก็มีก็ย่างกินได้เท่านั้น
ปิ้งเกลือร้องไห้
อ้าว FC มาโฮมกันอีกแล้วบาดเนี่ย
มาทางอุดรครับ
มาแต่ทางอุดรติพี่ ซื้อลูกชิ้นมาฝาก โอ้ติโอ้ครับขอบคุณหลายๆ
มาเที่ยวสารคามครับมาวังน้ำเย็น
บ่โอ้
มาหาหลวงพ่อสุริยัน
อ๋อที่
ลูกศิษย์มาเป็น FC เพิ่นโดนแล้วครับ
มากับบิ๊กอันนี้กับ FC กับมาจากทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามกันเดี๋ยวท่านไปมาโฮมกันพอดีนี่
ครับ
โอ้แน่นอนเลย
เอาให้เพิ่นตั้งครับมั่วเอาให้
เบิ่งหน้าใกล้ๆได้บ่นี่เป็นจังได คือว่ายิ้มนี่บ่ล่ะเฮ้ย
ผู้สาว เห็นนะเพิ่นก็เอาลูกศิษย์ในเพิ่นครับเนี่ย
พี่เอาขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ ครับขอบคุณหลายๆพี่ครับ
เอาถ่ายรูปกับเพิ่นได้ไหม
เอาได้
ตั้ง
เอาเลยครับเอาเลย
มาเข้าไป
เอาครับมา โอเค
เอานิดหน่อยสองคนมาบัดนี้
เออ
FC